เอาลงไปสู่ลงไปสู่เฝ้าใหญ่ ติดใจเงาะต้นนี้มากเลย ต้นเล็กนิดเดียว แต่ดกดกมาก ดกมากเลย สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิพาเจ้ามาเบิ่งบ่อกบ เขาสิเพาะเลี้ยงบ่อกบขายกันค่ะเลี้ยงกบขายกันค่ะพี่น้องนี่เด้อเป็นบ่อใหม่ เขาสร้างแบบนี้ ความกว้างเท่าไหร่นะ
ความกว้าง
ความ
ปกติก็สี่สี่เมตร
สี่เมตร ปกติสี่เมตรนะ
สี่เมตรสี่เมตรคูณหกเมตร
นี่ค่ะเป็นบ่อกบ สร้างบน พื้นที่เล็กๆ แต่ก็มีต้นผลไม้เยอะแยะ เป็นร่มให้กบ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือกบนะคะเนี่ย นี่กบที่เขาจะปล่อยเนี่ย กบที่เขาจะปล่อยลง เอาลงไปสู่ลงไปสู่เฝ้าใหญ่ ที่ได้ออกไปท่องเที่ยวสู่ตลาด ก็จะลอยต่อมแต้มต่อมแต้มอยู่แถวนั้นแหละค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ
แฉะไปหน่อย
เสียงอึ่งก็เยอะ สงสัยพรุ่งนี้เช้าได้กินต้มอึ่งแน่เลย ตัวตัวละกี่บาทเนี่ยกบเนี่ย
ตอนนี้ ซื้อเขามาอีกต่อหนึ่งก็คือตัวละสี่บาท
ตัวละสี่บาทก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ครับ
เท่าเท่านิ้วโป้มือเลยเนาะ
ครับผม ตัวละสี่บาท
ก็ประมาณเลี้ยงประมาณอีกกี่เดือนได้ขายเนี่ย
ก็ผมมือใหม่เนาะ ก็ต้อง ดูระยะเดือนของเขาก่อน ว่า ระยะการโตของเขาจะประมาณกี่เดือน
อันนี้ค่ะคือเจ้าของสวนนะคะ ใครสนใจติดต่อ หรือว่าอยากได้สักตัวหรือว่าสักโลหรือว่าหมด หมดเอ่อหมดบ่อก็ได้นะคะ
ครับ
มาติดต่อได้ค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ อีกไม่กี่เดือนประมาณสักเดือนกว่าๆมั้งเห็นเขาว่า เริ่มเริ่มเต้นขยงแล้ว
ครับเป็นมือใหม่ก็ต้องเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าการให้อาหารเขาจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงการโตนะครับ ว่า จะประมาณกี่เดือนถึงจะ ปล่อยออกท้องตลาดได้ครับผม
อันนั้นบ่ออะไรไปดูสิคะบ่ออะไรนะตอนนั้น
อันนั้นเป็นบ่อแมงดาครับผม
ขอไปดูได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ไปไปไปดูกัน
อันนี้ฝนอาจจะตกเยอะไปหน่อย เนี่ย
อ้าวก่อนจะผ่านบ่อแมงดานะคะจะบ่อแมงดา อันนี้คือเงาะ
แดงนี่ว่ะ
เงาะนะคะเนี่ยเงาะอะไรนะ เงาะอะไร
เงาะโรงเรียนครับ
เงาะโรงเรียนค่ะเงาะโรงเรียน ก็อีกไม่นานละค่ะจะได้ผลผลิตออกสู่ตลาด ใครสนใจอะไรยังไงติดต่อเจ้าของสวนได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าจอให้ค่ะ มีผลผลหมากหลากหลายหลายอย่างมากเลย ทั้งเงาะ ทั้งอะไรนะ อะไรนะขนุนมะม่วง เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้คือบ่อแมงดาเขาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะ
นี่คือเป็นบ่อแมงดา
เข้าทางไหนเนาะ
นี่เลยต้องปิดนิดนิดหน่อย
แล้วเข้าไปดูบ่อแมงดากันค่ะ
บ่อแมงดาแบบพอเพียง
บ่อแมงดาแมงดานี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
เอามาจากที่นาครับผม เราหาเอง
แมงดาธรรมชาติค่ะ
ครับแมงดาธรรมชาติแมงดาในนา
นี่นะคะแมงดา ทั้งหมดกี่ตัวคะในบ่อนี้บ่อใหญ่มากเลยเนี่ย
อยู่ อยู่นี้เพิ่งเอามาอยู่ สี่สิบตัว
สี่สิบตัวในบ่อ
ครับทดลองเหมือนกันทดลองเหมือนกันเพิ่งเพิ่งลอง
เพิ่งลอง
ครับผม
มือใหม่หัดทำ อู้หลายตัวมากเลยเนี่ย
อยู่มันอยู่ข้างล่าง
นี่แหละครับพี่น้อง เอ่อเศรษฐกิจพอเพียงยุคโควิด ต้อง ทำกิน ต้องทำแหล่งอาหารในบ้าน จะออกไปซื้อข้างนอกก็ไม่อันตราย เนี่ยพี่น้อง อันนี้คงจะเป็นบ่อ ยังจะเป็นบ่อปลาดุกมั้งคะเนี่ยบ่อเล็กๆเนี่ย บ่อปลาดุก โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อปลาดุกอะไรมะม่วงลูกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ให้ดูมะม่วง สวนสวนเขามีทุกอย่างค่ะมีทั้งผลไม้เลย ผลไม้มีทั้งเงาะมีทั้งม่วง เยอะมากเลย นี่ค่ะ กบที่ปล่อยไปก็นั่นแหละ ตื่นเขาเรียกอะไรภาษาอีสานก็คงจะตื่นน้ำ ตื่นน้ำแล้วก็โอ้โหมีมีพื้นที่ได้กระโดด โลดเต้นใหญ่เลย นี่แหละค่ะบ้านเรา ยุคโควิด ต้องสร้างแหล่งอาหาร ให้กับตัวเอง อันนู้นก็ต้นหนึ่ง อันนี้ก็ต้นเงาะเหมือนกันต้น ต้นเงาะอันนี้ต้นอะไรนะ น้อยหน่าต้นเงาะนี่ก็ต้นหนึ่งค่ะดกเหมือนกัน ต้นนิดเดียวแต่ลูกดกมากเลย ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ค่อยก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะพี่น้องนะ แล้วก็ฝากช่องอีเต๋วพาเลาะด้วยค่ะ ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ พบกันในคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ